วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง อีก สามสี่ วันก็สิ้นปี ต้นปีใหม่ก็จะมีขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง เป็นปี มะโรง คือว่าปีงูนั่นเอง ฉะนั้นปีเถาะก็จะผ่านไปแล้ว ปีมะโรง มะเสง มะเมีย มะแม่ วอกละกาจอกุล มันก็จะมีตามลำดับนั่นเอง สิบสอง นักกษัตริย์ด้วยกัน แต่เราท่านหลายก็ไม่ทิ้งบุญทานการกุศล มาวัดมาฟังธรรมมาสวดมนต์ทำวัดเช้า ถ้าพระไม่ทำเราก็ทำนั่นเองเป็นปกติธรรมดาของคนใจบุญทั้งหลาย ที่เรามานำทำวัด จะมีลุงมี ลุงมีก็มานำทำวัด ญาติโยมก็มา แม่ชีก็มา เราทั้งหลายก็มาสร้างคุณงามความดีถึงพระไม่ได้นำ ญาติโยมก็นำกันเองนั่นเอง พระก็สวดในใจอยู่แล้ว เพราะพระก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายนั่นเอง พระแปลว่าผู้ชำระ พระแปลว่าผู้พอ พอจากลักโลภโกรธหลงนั่นเอง พระสงฆ์ที่ดีต้องมีการปฏิบัติดี ปฏิบัติตรงต่อพระนิพพาน ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรนั่นเองเนี่ยคุณสมบัติของพระภิกษุที่ท่านปฏิบัติเพื่อจะรู้ธรรมออกจากทุกข์นั่นเอง ท่านเป็นผู้ที่เข้าถึงโสดาบัน สกทาคาอนาคาอรหันต์ตามลำดับ แต่ลำดับในที่นี้คือว่าระดับที่ท่านละสักยทิฏฐิได้ขาดแล้ว วิจิกิจฉาลังเลสงสัยท่านก็ขาดแล้ว ศีลตปามาสไม่ลูบคำศีลเพื่อรักษาศีลเพื่อจะไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องเป็นพระภายในนั่นเอง ในจิตใจของเราต้องเป็นพระเป็นผู้ที่ชำระแล้ว เราก็จะเข้าถึงความเป็นโสดาบัน โสดาบันคือเป็นผู้ที่ ให้ทานไม่อิ่มไม่เบื่อ สอง มีศีลเป็นปกติ สาม มีสุตะคือการได้ยินได้ฟังมาก สี่ คือการมีการจาคะสิ่งไม่ดีออกไป ห้า คือปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารนั่นเอง เรารอบรู้ในกองสังขารแล้วเราก็รู้จักตัวไม่หลงตัวลืมตาย ไม่หลงกายก็ไม่ลืมแก่ ไม่หลงผัวไม่หลงเมียก็ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่ ไม่หลงทำมาหากินเราก็ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านให้เราประพฤติปฏิบัติทางกายสมบัตินี่เอง วจีสมบัติไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกัน เราก็จะเป็นคนที่ดีในเบื้องต้นดีท่ามกลาง ดีที่สุดคือมโนกรรม มโนกรรมไม่โลภ เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนผู้อื่น แล้วไม่เห็นผิดตามคันลองคองธรรมนั่นเอง คนผ่านเขาจะว่ามีทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปนั่นเอง นี่แหละคนพาลชนทั้งหลายเขาต่าง มีความคิดแบบนี้นั่นเอง แต่คนดีทั้งหลายเขาบอกว่าทำดีย่อมได้ดี ทำผลกรรมชั่ว ผลกรรมชั่วก็รอให้ผลนั่นเอง ดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำ จะไปสูง จะไปต่ำ ไปอบายภูมิ อยู่ที่การทำจิตใจของเราไปหมกมุ่นในกามราคะโทสะโมหะนั่นเอง อบายมุขสี่ คือว่านักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรนั่นเอง ก็เข้าสู่สัตว์นรกมีความทุกข์ไม่สั่งซา ถ้าเป็นเปรตก็มีความหิวไม่รู้จักอิ่มสักที ถ้าเป็นอสุรกายก็มีความหวาดกลัว ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานมีการกินนอนเสพกามเท่านั้นเอง เหมือนคนในโลกมี ในโลกนี้ก็มีสี่อย่างด้วยกันเอง บนบางคนก็เกิดมา สว่างกลับไปมืดคืออะไร ก็เคยเกิดมาร่ำรวยฐานะยาก ร่ำรวยมากเป็นมหาเศรษฐีมัวแต่เพลิดเพลินในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เลยทำผิดศีลห้ากาเมในที่สุดเขาก็ไปสู่ความมืดนั่นเอง นี่แหละคนที่เกิดมาสว่างกลับไปมืด คือว่าคนที่เกิดมาสว่างไปมืด คนที่ มีทรัพย์สินทางโลกีแล้วเอาทรัพย์สินทางโลกีก็ไปปนเปื้อในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายก็ไปจงสู่ความมืดนั่นเอง นี่แหละบุคคลนี้ถือว่าแย่ เกิดมาสว่างกลับไปมืด แต่ผู้ที่เกิดมาสว่างไปสว่างคืออะไร ก็ผู้ที่มีฐานะร่ำรวยเป็นคนที่มีโลกิยทรัพย์แล้วเอาโลกิยทรัพย์มาสร้างคุณงามความดีไม่ให้ทาน สมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนามาอ่อนน้อมถ่อมตน มา ขนขวายกิจที่ทำคำที่เรากล่าว แล้วก็มา เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ทำบุญทำกุศลกับเราแล้วอุทิศบุญกุศลแล้วฟังธรรมแล้วเทศธรรมแล้วทำความคิดเห็นให้ตรงนี่แหละ บุญกิริยาวัตถุสิบอย่างนี่แหละ ผู้ที่มาสว่างไปสว่างย่อมเป็นคนที่ ไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง บุคคลที่สองนี้น่าสรรเสริญที่สุดเพราะเป็นคนที่มาสว่างไปสว่างไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัตินั่นเอง บุคคลที่สามเกิดมามืดแต่ไปสว่างคืออะไร ก็เคยเกิดมายากจนเข็ญใจร่างกายไม่สมประกอบร่างกายไม่ดีไม่พอขนขวายสร้างบุญทานการกุศลมันทำบุญมันใส่บาตรมันเจริญสมาธิภาวนาเขาเหล่านั้นก็จะไปสู่ความสว่างคือเกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในอนาคตกาลนั่นเองถึงชาตินี้เขาเกิดมายากจนเข็ญใจแต่ท่านก็แบ่งการให้ทานไม่รู้จักอิ่มจักเบื่อเป็นคนที่ร่างกายไม่สมประกอบก็ขนขวายสร้างบุญทานการกุศลนี่เองเกิดมามืดคือว่าร่างกายไม่ครบสามสิบสองไปสู่ความสว่างในอนาคตนั่นเองนี่แหละบุคคลที่สามนี้น่าสรรเสริญเป็นคนที่ขนขวายกิจที่ทำคำที่เรากล่าวฉะนั้นบุคคลที่สามเกิดมามืดแต่ไปสว่างบุคคลที่สี่เกิดมามืดไปมืดก็คืออะไรก็คือบุคคลที่เกิดมายากจนเข็ญใจไม่บุญทานการกุศลไม่ทำอีกเลยเกิดมามืดก็ไปมืดนั่นเองนี่แหละบุคคลสุดท้ายนี่ก็ถือว่าไปตามกรรมบุญทำกรรมแต่งที่เราได้เกิดมาแล้วเราก็ต้องขนขวายบุญทานการกุศลเพราะพุทธเจ้าท่านถึงให้เราขนขวายบุญทานการกุศลเป็นปกติธรรมดาคนคนดีทั้งหลายนั่นเองฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องเป็นคนที่บากบั่นขนขวายสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่นเจริญเมตตาแล้ววางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเองนี่แหละการวางอุเบกขาต่อคนที่รักก็มีคนชังก็มีใครรักใครชังช่างเถิดใครเชิดใครชูช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอถ้าใจเราร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมแล้วเราก็จะมีความสุขในปัจจุบันและอนาคตกาลนั่นเองถึงสิ้นปีไปอายุเราก็เพิ่มไปทุกวันทุกวันเพิ่มไปในความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงให้เราไม่ติดในกามโลกเพราะคนติดในกามโลกย่อมติดใน กามมาโทษห้านั่นเอง เป็นโทษทำให้เราตกจมไปสู่ความเนิ่นช้าการเสียเวลา แต่ผู้มีบุญกุศลย่อมขวนขวายบุญทานการกุศล มันเจริญศรัทธาให้เกิดขึ้นเป็นอริยทรัพย์ข้อที่หนึ่ง สองเจริญศีล สามเจริญหิริ ความละอาย สี่เจริญโอตตัปปะ ห้าเจริญพาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก หกเจริญจาคะสิ่งไม่ดีออกไป เจ็ดเจริญปัญญานั่นเอง นี่แหละ เจ็ดอย่างนี้เป็นอริยทรัพย์ของคนดีทั้งหลาย ย่อมขนขวายบุญทานการกุศล ย่อมฟังธรรม ย่อมเข้าวัด มาสวดมนต์ภาวนา วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเอง ถ้าเราไม่ทำบุญทานการกุศล วัดก็จะเสื่อมบ้านก็จะเสื่อม เสื่อมไป เพราะอะไร เพราะคนขาดศีลขาดธรรมนั่นเอง สิ่งที่จะเสื่อมไปในอนาคตการก็มีพระวินัยจะเสื่อมไปก่อน แล้วพระสูตรต่างๆก็จะไม่ท่องมนต์สาธยายต่างๆ แล้วพระอภิธรรมก็ไม่สนใจการประพฤติปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปฏิเวทรู้แล้วละปล่อยวางนั่นเอง ถ้าเรารู้มากยากนานคืออะไร รู้แล้วไม่น้อมมาสู่ภาคประพฤติบัติ รู้มากยากนาน รู้น้อยก็พลอยรำคาญ ก็ว่าเหมือนเราท่านหลายเนี่ยยังเป็นคนรู้น้อย ยังเป็นคนที่ไม่สนใจบุญทานการกุศล ไม่ฟังธรรม ไม่เทศทำให้ตนเองให้เกิดความตั้งมั่น มันเลยรู้มากยากนาน รู้น้อยพลอยรำคาญนั่นเอง ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น มัวแต่กินนอนเสพกามก็ลงอบายทันที ไปสู่สัตว์นรกนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย เราต้องเป็นคนที่มีบุญทานการกุศล เป็นคนที่สร้างภาระห้าอินทรีย์ห้าคืออะไร คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานั่นเอง นี่แหละ การเจริญภาระคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ เราก็ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี เราก็เจริญมรรคมีองค์แปดคืออะไร มรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธินั่นเอง นี่แหละการเจริญมรรคได้ถูกต้องถูกจริง ถูกทำแล้วเราก็เป็นคนที่รู้จักโพชฌงค์เจ็ดคืออะไร หนึ่ง สติสมโพชฌงค์ สอง ธรรมวิจยะสมโพชฌงค์ สาม วิริยะสมโพชฌงค์ สี่ ปิติสัมโพชฌงค์ ห้า ปัสสัทธิสมโพชฌงค์ หก สมาธิสมโพชฌงค์ เจ็ด อุเบกขาสมโพชฌงค์นั่นเอง นี่แหละโพชฌงค์เจ็ดที่เราต้องเจริญบ่อยๆ เพื่อเราจะเข้าถึงภาระห้าอินทรีย์ห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แล้วเราก็เจริญสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม แล้วสัมมาปัฏฐานสี่กั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น สองเพียรชำระของเก่า สามสร้างบุญกุศลให้ถึงพร้อม ห้า สี่คือการรักษาบุญกุศลให้เป็นคู่ของจิตใจของเราไปเรื่อยเองสัมมาปัฏฐานสี่ แล้วเราก็มีอิทธิบาทสี่มีความฉันทะมีความรักความพอใจในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าวิริยะความเพียรต่อเนื่องจิตตะจิตใจจดจ่อวิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นเราทำเพื่ออะไรไม่เราไม่ใช่เราเกิดมาเพื่อแสวงหาเพื่อกามคุณแต่เราเกิดมาเพื่อจะสร้างบารมีนั่นเองนี่แหละการเจริญอิทธิบาทสี่คุณเครื่องแห่งความสำเร็จนั่นเองผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่แล้วก็เป็นคนที่เห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้งคืออะไร คือเห็นทุกข์นี่กำหนดรู้ในร่างกายของเรา สิ่งที่ก่อทุกข์คือสมุทัยเราก็เพียรละ มรรคมีองค์แปดก็เจริญ นิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนั่นเอง จิตส่งออกเป็นสมุทัย ผลของจิตส่งออกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรคจิตเห็นจิตทำลายกิเลสในจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายนั่นเองพระพุทธเจ้าถึงให้เราหมั่นฟังธรรมหมั่น มาสวดมนต์มาทำวัดพระ ก็นำบ้างโยมก็นำบ้างต่างคนต่างนำเกื้อหนุนไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินั่นเอง เพราะคนเราเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนดังยุงมีดีที่ไวขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคนก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบพระมีครบเขาเรียกมนุษย์สาเพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิงเพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกให้รีบยกใจตนรีบบักบั่นขวนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ยนั่นเอง ฉะนั้นเราเราเกิดมาสร้างคุณงามความดีเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเสวยการเกิดมาเสวยก็เหมือนกษัตริย์นั่นเองเกิดมาเสวยเหมือนเปรตนั่นเองเกิดมาเสวยแต่คนเราต้องเกิดมาสร้างกรรมดี ทำบุญทำกุศลทำบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเองเกิดทำตายเกิดทำตายเหมือนพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ท่านเกิดมาเก็บแต้มอย่างเดียวท่านไม่เกิดมาเสวยเลยท่านมาเกิดมาสร้างทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมีท่านเลยเป็นผู้ที่มีจริยาสามคือความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าสามอย่างหนึ่งพุทธจริยาความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าสองโลจจริยาปรารถนาซึ่ง ช่วยปวดสัตว์โลกนั่นเอง สาม ยาจาจริยาช่วยปวงญาติของท่านญาติทางสายเลือดก็ตามญาติธรรมก็ตามท่านก็ยังช่วยนั่นเองนี่แหละจริยาสามของพระพุทธเจ้าท่านมีครบมีพร้อมพระโพธิสัตว์ยังไม่ครบไม่พร้อมท่านก็บำเพ็ญไป แล้วพุทธเจ้าท่านก็มีคุณสามอย่างหนึ่งบริสุทธิคุณความบริสุทธิ์หาประมาณไม่ได้ สอง กรุณาธิคุณความช่วยเหลือเกื้อกูลให้คนช่วยพ้นจากทุกข์นั่นเองนี่แหละกรุณาธิคุณสามปัญญาธิคุณปัญญาของพุทธเจ้าประมาณไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่ ฉะนั้นเราทั้งหลายเราต้องรู้จักคุณของพุทธเจ้ามีห้าสิบหกคุณพระธรรมมีสามสิบแปดคุณพระสงฆ์มีสิบสี่รวมเป็นร้อยแปดนั่นเองฉะนั้นเราเกิดมาร่างกายสมบูรณ์เกิดมาไม่ง่อยเปี้ยเสียขาเราพยายามหมั่นสวดมนต์หมั่นภาวนาหมั่นฟังธรรมหมั่นบันทึกบุญทุกวันเราก็จะเก็บแต้มสั่งสมไปเรื่อยเพื่อจะเป็นบาทฐานให้เราเกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัตินั่นเองเพื่อจะให้เรามีความเจริญด้วย ทรัพย์ภายในนั่นเองความเจริญด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาภาละห้าอินทรีย์ห้าจะพอกพูนในจิตใจของเรา ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกัน ฟังธรรมรวบรวมกันสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญให้เราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านทั้งหลาย ได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน แผ่ให้พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือดของเราญาติธรรมทั้งหลาย ทั้งที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีใกล้ก็ดีไกลก็ดี รอบๆข้างของเราหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะจงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวันนะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ